คนไข้หมอนะครับนะกลัวการฉีด Filler มากนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆใช่ไหมที่มาเล่าให้ฟังว่าไปฉีด
ใช่
Filler แล้วหน้าดูไม่ธรรมชาติ ดูแปลกหน้าดูปลอมนะครับนะมันเกิดจากอะไร และเราจะมีวิธีแก้ยังไง
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครที่มีปัญหาฉีด Filler แล้วดูไม่ธรรมชาติช่วยคอมเมนต์มาบอกหมอด้วยนะคะคนไข้มีเพื่อนๆที่มาเล่าให้ฟังว่าไปฉีด Filler อัดเข้าไปเยอะๆมันมีปัญหายังไง
หน้าไม่ธรรมชาติดูแข็งๆหรือเป็นพังผืดนะคะ แล้วช่วงตอนมันปลอมก็แก้ไขยากอะค่ะ
ของ
บางที่ก็จะอัดเยอะๆยิ่งไปกันใหญ่แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงอะค่ะถ้าสมมุติจะไปผ่าตัดศัลยกรรมหมอก็จะถามมาก่อนว่าฉีด Filler มาไหมถ้าฉีด Filler ก็จะต้องแบบเหมือนต้องเป็นพังผืดแล้วก็จะต้องเสียค่าขูดพังผืดอีกอะไรประมาณ
ก็เลยทำให้กลัวการฉีด Filler ไปเลยใช่ไหมเจอหมอซีครั้งแรกเจอจากไหนครับ
อืม ใช่ค่ะ ในเพจค่ะ
เจอในเพจหมอซีนะครับ
ค่ะ ดูจากเพจหลายๆเคสรู้สึก happy ไปกับในแต่ละเคสอะค่ะ
ใช่ไหม เราได้เห็นคนไข้จริงๆที่อาจจะมีปัญหาคล้ายๆเราด้วยเนอะ
ใช่
สุดท้ายก็ตัดสินใจวันนี้นะจองไอตัวโควต้า ArBeaute มานะครับช่วยไปเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะว่าอย่ารีบไปอัด Filler ใต้ผิวอัดเข้าไปเยอะๆหลายคนไปฉีดแล้วไม่ธรรมชาติไม่เรียบเป็นก้อนเพราะผิวชั้นบนมีความหย่อนเทคนิคนะครับคือให้เราซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นก่อนเทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดนะเขาเรียก monopolar RF ของอเมริกาคือ Thermage แล้วก็ยี่ห้อของเกาหลีคือตัว ArBeaute Thermage ของอเมริกาจริงๆเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะแต่ว่าคนไข้หมอหลายคนเคยยิงแล้วเจ็บแล้ว cost ค่อนข้างสูงส่วนใหญ่ก็จะยิงครั้งเดียวแล้วจะถอดใจเลิกพอเปลี่ยนมายิง ArBeaute จะค่อนข้าง happy นะเหตุผลเพราะหัวยิง ArBeaute จะเป็นลักษณะของ honeycomb pattern คือเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บมากสามารถมายิงซ่อมผิวชั้นบนทุกปีจะทำให้เราประหยัดการฉีด Filler ประหยัดการฉีด Botox ไม่ต้องไปเสี่ยงอัดไขมันหน้าเป็นก้อนเป็นคลื่นไม่เสี่ยงเป็นแผลเป็นแผลคีรอยด์นะครับแล้วถ้าจะฉีด Filler นะให้ฉีดเสริมกระดูกครับฉีดเสริมกระดูกกลางแก้มนะใต้ตาดีขึ้นฉีดเสริมกระดูกร่องฟันเคี้ยวร่องแก้มดีขึ้นจมูกจะยกขึ้นด้วยและจะทำให้ตาสองชั้นเรายกสวยขึ้นโดยไม่ต้องไปกรีดเปลือกตาหมอใช้เบลโทรของสวิตงานวิจัย 20 ปีเลยของฝั่งยุโรปนะครับพอหมอยิง ผิวใต้ตาร่องแก้มดูเป็นยังไงบ้างครับ
ร่องแก้มเต็มแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ใต้ตาก็ดูเต็มอะค่ะดีขึ้นเลยค่ะ
แล้วตาสองชั้นล่ะหลังจากทำหยอด
ค่ะ
Filler เสริมขมับเนอ
สดใสขึ้นแล้วก็ ดูหางคิ้วยกขึ้นอะ
ใครอยากดูรูปตัวอย่างคนไข้จริง add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอเลยครับแล้วทักหาแอดมินตอนนี้เลยว่าขอดูรูปคนไข้จริงหน่อยแล้วก็ถ้าวิดีโอไหนมีประโยชน์หมอฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ